ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่จะทำให้คุณนะมีโอกาสผ่าน เกมsifuมากขึ้นนะครับ ก็เทคนิคที่1นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าคุณจะต้องใช้ความสามารถของคุณด้วยนะครับผมต้องเรียกว่าเทคนิคที่1นะครับก็คือนี่ครับหุ่นไม้นั่นเอง ก็ สิ่งที่ผมอยากให้พวกคุณฝึกนะครับก็คือท่าผลัก นี่อย่างนี้นะครับ ก็คือขอดูก่อนครับผมนี่ความสไตล์นะครับ ก็คือการถอยไปข้างหลังแล้วก็ไปข้างหน้าหนึ่งครั้งนะครับ ช่วงแรกอาจจะกะจังหวะยากนิดนึงครับ เดี๋ยวก็อาจจะต้องฝึกเล็กน้อยนะ หรือถ้า เราจะตีตัวที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ย มันก็จะเป็นการถีบนะครับผม ถ้ามันอยู่ข้างหลังเราเนาะ มันก็จะกลายเป็นการถีบแต่ว่าคุณสมบัติก็คล้ายกันนะครับผม แล้วมันก็จะ หนีนะครับผม แต่ว่าการถีบเนี่ยก็จะ รุนแรงกว่านะครับ หนีนะครับผม แต่ว่าถ้าเราจะตีตัวที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ย ถ้ามันมีเป้าหมายเดียวนะครับเราจะกดยังไงก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเราไปข้างหน้าก่อนแล้วค่อยไปข้างหลังเนี่ยมันก็จะเป็นการเตะไปข้างหลังนะครับผม นะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือการสกัดครับผมนี่อย่างนี้นะครับผม สกัดเนี่ยดียังไง ถ้าเราเจอศัตรูที่มากกว่า1ตัวเนี่ยการสกัดเนี่ย ก็จะช่วยทำให้เราลดศัตรูไปได้1ตัวในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็รวมถึงการจับด้วยนะครับการจับทุ่มเนาะ การจับทุ่มนะครับก็แค่มีคล้ายๆกันครับผมแต่ว่าถ้า มีหลายๆตัวเนี่ยนะครับ อุ้ย นี่นะครับผมสามารถขัดแบบนี้ได้นะครับผมหรือว่าถ้าฟึบฟึบนี่ ฟึบนะเราก็สามารถโดนกับศัตรู1ตัวได้ในช่วงระยะเวลานึงครับ พออีกตัวจะลุกปุ๊บเราก็ผลักไปไม่ได้เจอตัวแรก ทำให้มันล้มนะครับผม ทำให้มันล้มนะครับผม แล้วก็จะโดนกับอีกหนึ่งตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมพูดถึงการเหวี่ยงนะครับ ก็ทำให้ศัตรูสตันด้วยเล็กน้อยนะครับ คล้ายๆการผลักครับผมเนี่ยการผลักกระโดดได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าการเหวี่ยงเนี่ยต้องรอให้ศัตรูสตันก่อนนะครับผม แบบเมื่อกี้ก็ไม่ได้นะครับคือต้องหลบอย่างนี้แล้วค่อยตีแล้วก็สตันอย่างนี้นะครับหรือว่าจะแพรี่ก่อนก็ได้ครับ อย่างนี้ครับผม แล้วก็การเหวี่ยงนะครับยังมีอีกรูปแบบหนึ่งคือการเหวี่ยงเข้ากำแพงนะครับผมการเหวี่ยงเข้ากำแพงเนี่ยก็จะ การเหวี่ยงเข้ากำแพงนี่ก็จะช่วยในการเพิ่ม damage structure ของศัตรูหรือว่าเลือดด้วยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ผลักเข้าไปแล้วก็สกัดขาอันนี้เป็น combo พื้นฐานนะครับผม ปล่อยกูหน่อย อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ โอ้ยอะไรมึงเนี่ย แต่ก็ที่พูดมาข้างต้นก็อยู่ที่ตัวละครด้วยนะครับว่า ไม่ใช่สิต้องเรียกว่าตัวศัตรูด้วยนะครับว่าศัตรูเนี่ยเป็นแบบไหน แล้ว เราสามารถที่จะทำอะไรกับมันได้บ้างครับอย่างเช่นตัวพวกแก๊งสเตอร์นี่นะครับ มันก็จะแพ้พวกการผลักแล้วก็การสกัดขาเนาะมันจะสกัดขาได้ง่ายแล้วก็ผลักได้ง่ายนะครับเช่นนี้นะครับเราสามารถผลักได้ forever เลยนะฮะ นี่นะครับผมเราสามารถผลักได้ forever เลย นี่แต่ว่าสกัดขาได้แค่2 ครั้ง 2 ครั้งนะครับผมสำหรับ พี่อ้วนจักเกอร์นอตนะครับก็เราจะสกัดขาค่อนข้างยากนะครับผม สกัดขาไม่ได้เลย แต่ว่าถ้าเขา stun ก่อนแบบนี้โอเคเราสกัดได้การผลักก็เช่นกันครับผม ขัดค่อนข้างยากนะครับผม เนี่ยผลักไปได้ครับผม แต่ถ้า เขา stun แล้วเราผลักได้ไม่ว่าจะเป็นศัตรูตัวไหนเราสามารถผลักได้ทุกตัวนะครับถ้าเขา stun แล้ว นี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ flash kick อันนี้เราจะสกัดขาค่อนข้างง่ายครับผมเราจะสกัดขาเขาค่อนข้างง่ายนะ นี่เราหลบนะครับ เราจะสกัดขาค่อนข้างง่ายนะครับผม เราจะได้ทีเดียวเนาะ แต่ผลักเนี่ยจากประสบการณ์เนี่ย ผลักก็ยากเหมือนกันครับผม อุ๊ย ผลักค่อนข้างยากครับ กุนขแมร์หรือชอนดิซิเพิล อันนี้ก็คล้ายๆกับ flash kick เมื่อกี้ครับผมเราผลักยากและเขาก็จะหลบด้วยนะครับผม เดี๋ยวดิ อย่าพึ่งนี่นะครับแสดงว่าเอ้ยเมื่อกี้ความรู้ใหม่ครับผม ว่าเราสามารถสกัดขาเขาตอนที่ ขออีกทีได้ไหม อันนี้ความรู้ใหม่ครับสามารถสกัดขาขัดเขาได้นะลองอีกทีครับ แบบเมื่อกี้ไม่ได้เนาะ มาลองดูบอดี้การ์ดกันบ้างครับอันนี้ก็ทั้งถึกทั้ง รุนแรงเลยนะครับแล้วก็มั่นคงมากๆเราแทบจะผลักเขาไม่ได้เลยนะครับถ้าเขาไม่สตันก่อน เหมือนกับเป็นการเอาคุณคแมกับพี่อ้วนมารวมกันเลยนะครับ สำหรับบอสนี่ผมจะไม่ยกลงรายละเอียดเนาะเทคนิคที่2นะครับเรามาเข้า เทคนิคที่2กันเลยนะครับผมการหลบหรือว่าการ deflect การ deflect ก็คือการนี่ครับผม กดบล็อกในการไปตรงจังหวะพอดีนะครับผมแต่ถ้ากดค้างไว้เนี่ย นี่มันก็จะไม่ใช่นะอุ้ย นี่ครับผมการกดตรงจังหวะพอดี จะช่วยทำให้ structure ของศัตรูเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็คือหลอดเหลืองๆนะครับ ถ้าก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าถ้าหลอดสีเหลืองเต็มเนี่ย เราก็จะ take down ได้ เราก็จะ take down ได้เนาะส่วนการหลบเนี่ย การหลบเนี่ยจะมี 2 อย่างครับ คือกดอุ้ยกดบล็อกค้างเอาไว้แล้วก็ลงนะครับ หรือขึ้นนะครับจำง่ายๆครับว่าถ้าศัตรูเนี่ยตีมาโดยที่แบบไม่กวาดพื้นเนี่ยเรากดลงอย่างเดียว การหลบเนี่ยก็จะง่ายกว่าการ parry อย่างมากนะครับผมเพราะมีแค่ลงกับขึ้น แต่ โดยเฉพาะศัตรูนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการลงส่วนใหญ่จะเป็นการลงซะส่วนใหญ่ มีขึ้นอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ มีขึ้นอยู่ไม่กี่ตัว มีขึ้นอยู่ไม่กี่ท่านะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น แล้วก็กดลงส่วนใหญ่นะครับ กดลงมั่วๆยังได้เลยนะครับ กดลงมั่วๆเห็นไหมเห็นไหมฮะโอ้ยได้สองรอบ กดลงมั่วๆยังได้เลยนะครับ ก็แนะนำนะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ก็ฝึกหลบเอา แต่ว่า มันใช้ยาวๆไม่ได้ครับ ยิ่งด่านหลังๆเนี่ยศัตรูมันจะมาเยอะ เพราะฉะนั้นการ parry เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราฆ่าศัตรูเยอะขึ้น ไม่ใช่สิฆ่าศัตรูเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่า structure ของศัตรูเนี่ยก็จะเพิ่มด้วยถ้าเรา parry แต่เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าศัตรูเนี่ยมันจะมาเป็นรูปแบบไหน ถ้าเป็นแบบเขาคนนี้ เรา parry ได้เลย แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นการ1-1เนี่ยเป็นการ1-1กับศัตรูเนี่ยผมแนะนำให้ parry อยู่แล้วนะครับ เพราะเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพ แต่ว่าอาจจะเสี่ยงหน่อย อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเจอหลายๆตัวเนี่ยเราก็กึ่งกึ่ง parry กึ่งกึ่งหลบครับ อย่างเช่นเจอกุนขแมร์สองตัวปุ๊บอันนี้ parry ปุ๊บเขามีโอกาสสวน ถ้าเรา deflect ได้แล้วเนี่ยเขาแล้วเราสวนไปเนี่ยเขาอาจจะบล็อกได้นะครับทำให้กุนขแมร์อีกตัวเนี่ยอาจจะมาต่อจังหวะเราได้ นี่นะครับผมนี่คือตัวอย่างการ parry อย่างเดียวนะครับ มันก็ไม่ได้ดีเสมอไปโอ้นี่นะครับผมเราก็อาจจะไม่ดีเสมอไป การหลบก็อาจจะดีกว่านะครับทำให้เรามีจังหวะการเล่นได้เยอะกว่านะครับ อันนี้เป็นต้นครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดูด้วยนะครับว่าศัตรูเนี่ยมันเป็นประเภทไหน เราก็ควรจะทำอะไรเราอาจจะหลบเอา หรืออาจจะถอยกลับไปเพื่อไปตั้งหลักก่อน หรืออะไรก็ว่ากันไปครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับคือการประเภทของศัตรูอย่างเช่น ไม่ใช่สิไม่ใช่ประเภทของศัตรูเป็นท่าทางของศัตรูนะครับ อย่างเช่น สมมติตัวละครแก๊งสเตอร์นะครับแบบเป็น base เนี่ยเราอาจจะ parry ได้เลยหมดเลยก็ได้ parry ได้เลย อุ้ย เพราะเขาแค่เรา parry deflect แค่2ทีเขาก็ เสียหลักแล้วนะครับ แต่ถ้า เป็นแก๊งสเตอร์แบบ mini boss นะครับ ก็คือแบบที่ awake หรือว่าแบบที่ awake นะครับ ก็คือเรา take down เขาแล้วเขาไม่ยอมนะครับ เราก็อาจจะหลบเอาก็ได้นะครับ โอ้ย จะถีบกูหมดเลยไงเนี่ย นี่ครับผม โอ้โห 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 นี่4ครั้งเขายังไม่มึนเลยนะครับนี่ก็ไม่มึนนะครับท่านี้นี่ครับผม เขายังไม่มึนเลยครับเพราะฉะนั้น การหลบเนี่ยถือว่าดีกว่านะครับนี่แค่ทีเดียวเท่านั้น การหลบอาจจะดีกว่านะครับผมก็เทคนิคต่อมานะครับก็คือการ วิ่งไม่ใช่นะครับก็คือการกดสามเหลี่ยมในการต่อสู้นะครับผมอันนี้อาจจะดูตลกไปสักนิดนึงนะครับเพราะว่าการกดสามเหลี่ยมเนี่ยมันดูเป็นสูตรของเกมยุคเก่าเลยใช่ไหมที่คนอาจจะบอกว่าเอ้ยกดสามเหลี่ยมรัวๆโกงกว่านะครับผมซึ่งแต่ว่ามันก็เป็นเทคนิคอย่างนึงเนาะถ้าการที่เราจะสู้ให้มีประสิทธิภาพเนี่ยการตั้งรับเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าเราจะเปิดก่อน การเปิดด้วยสี่เหลี่ยมถือว่าแบบกดสี่เหลี่ยมรัวๆเนี่ย ถือว่าไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับคุณอาจจะไม่เห็นผลในนี้แต่ถ้าเป็น ศัตรูที่โหดขึ้นอาจจะเห็นผลนะครับอันนี้ก็ไม่เห็นผลกันนี่หว่าเอาเป็นว่ามันจะมีบางท่าของศัตรูนะครับที่ ถ้าเรากดไปต่อยสี่เหลี่ยมไปเนี่ยมันอาจจะไม่สตันนะครับผมแต่ถ้าเราสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะเป็นท่าที่ ดูรุนแรงกว่าใช่ไหมจากที่เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูบางท่าเนี่ยที่มันอาจจะตีเรามาแล้วแต่ยังไม่ถึงตัวเราเนี่ยแล้วถ้าเราตีนี้ไปก่อนแต่ว่าศัตรูออกท่าแล้วเนี่ยมันอาจจะสตันได้นะครับผม เพราะฉะนั้นการกดสามเหลี่ยมรัวๆถือเป็นเรื่องที่ดีกว่าแล้วก็ผมจะเสริมคอมโบนะครับก็คือสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมก็คือท่านี้ หรือในคอมในเมาส์ก็คลิกขวาคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ ซึ่งท่านี้ผมบอกเลยว่าเป็นท่าที่อมตะมากนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นศัตรูตัวไหนอุ้ย โดนท่านี้เข้าไป ซึ่งผมบอกว่าเป็นท่าที่แรงมากแถมยังผลักศัตรูออกไปด้วยนะครับผม ผลักศัตรูออกไปด้วยเราก็จะถ้าตัวอื่นมาก็จะเจอ ได้ง่ายขึ้นนะครับผม เดี๋ยวลองจำลองสถานการณ์ อุ้ย เหมือนจะรู้ไปด้วย ใช่ตรงนี้ครับ โอ้ย ปึ๊บ นี่นะครับ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าท่ามันออกค่อนข้างช้าเนาะ นี่คือเหตุผลว่าบางทีเราอาจจะใช้ท่านี้ไม่ทัน เราก็ต้อง แบบ เราก็ต้องผลักไปก่อนเนาะ นี่อย่างนี้อย่างเช่นนี้นะครับ อันนี้ออกทันนะครับผม อันนี้ออกอาจจะออกไปทางก็ผลักไปก่อนนะครับผม นี่คือผมว่าทำไมผมอยากให้พวกคุณฝึกท่าผลักนะ แหมกดหยุดปุ๊บหยุดเลยต่อมานะครับเทคนิคที่4นะครับคือการตัดศัตรูได้ฟรีๆก่อนเริ่มการต่อสู้นะครับก็บางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะว่าในเกมนี้เนี่ยมีระบบกึ่ง stealth ด้วยนะครับผมก็คือถ้าเราโจมตีศัตรูตอนที่ศัตรูยังไม่รู้เนี่ยปุ๊บทีเดียว structure เต็มเลยนะครับเราก็สามารถกด take down ได้เลย นะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้ แล้วก็แทบทุกด่านเนี่ยจะมีจุดให้เราทำแบบนี้ได้อยู่นะครับผม ไม่ใช่แทบทุกด่านนี่ทุกด่านเลยแหละจะมีจุดให้เราทำแบบนี้ได้นะครับผมแต่ก็ไม่เยอะเนาะ ก็ผมจะยกตัวอย่างเช่นด่านแรกในโกดังนะครับเราสามารถไล่เก็บศัตรูได้1 2 3 4 5ประมาณ5คนก่อนเริ่มการต่อสู้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้ให้คุ้มนะครับใช้โควต้าให้คุ้มเพราะว่า ยิ่งศัตรูน้อยเราก็ยิ่งโอกาสตายน้อยเนาะ อย่างเช่น ใน The Club นะครับ ตอนที่เราไปที่บาร์นะครับผมเราเจอเจ๊ยิมนาสติก2คน เราขวดเนี่ย หยิบขวดปุ๊บ ปาใส่เจ๊ได้เลยคนหนึ่งนะครับผมเราก็เข้าไป take down ได้เลย เราสามารถตัดเจ๊ยิมนาสติกได้1คนนะครับถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับก็เทคนิคสุดท้ายที่ผมจะคิดได้นะครับคือการใช้ทางลัดเพื่อให้ลดอายุของเราครับผมต้องมาดูนี้ เช่นด่านแรกนะครับนี่ครับผมกุญแจนี้นะครับเราจะได้จากก่อนถึงประตูนี้นะครับผมในห้องนี่จับ2ตัวนี้นะครับผมถ้าเราฆ่า2ตัวนี้ได้เราจะได้กุญแจนี้มากุญแจนี้สามารถเปิดเป็น shortcut ช่วงต้นด่านก็คืออันนี้นะครับผมทำให้เราไปถึง ห้องบอสได้ง่ายขึ้นนะครับผมเราจะเข้าตรงนี้เจอศัตรูประมาณ3ตัวแล้วก็เข้าสู่ส่วนของโกดังเลยนะครับผมซึ่งเร็วมากข้ามได้เลย อย่างเช่นตรงนี้นะครับในด่านของ The Club นะครับผมถ้าเราคีย์การ์ดอ๋อนี่ไงคีย์การ์ดตรงนี้นะครับผมถ้าเราสู้กับกุนขแมร์ตัวแรกที่เราเจอเนี่ยเราก็จะได้คีย์การ์ดมาเราสามารถ shortcut เข้ามาตรงนี้ได้นะครับผมก็คือในห้อง ในส่วนของผับนะครับผมประตูทางขวาเนี่ยประตูคู่ทางขวาเนี่ยเราจะเปิดไม่ได้นะครับผมเราต้องมาทางซ้าย แต่ว่าถ้าเราสู้กุนขแมร์ตรงนี้ได้แล้วเราก็มาทางขวาได้ซึ่งจะประหยัดเวลาไว้มากยิ่งเราเจอศัตรูน้อยเราก็จะมีโอกาสตายน้อยนะครับโดยเฉพาะด่าน The Club นี้ ก็เป็นอะไรที่ตึงมือสำหรับผู้เล่นใหม่อย่างมากผมก็เช่นกันอย่างเช่นด่านนี้นะครับผมกุญแจขึ้นลิฟต์การที่เราสู้กับเจยิมนาสติก2คนสุดท้ายนะครับก่อนสู้กับคุโรกิเนี่ยเราก็ได้กุญแจนี้มาแล้วกุญแจนี้ก็ทำให้เราขึ้นลิฟต์ได้แล้วพอขึ้นลิฟต์ปุ๊บก็ไปเจอกับคุโรกิเลยนะครับผมคือตัดทั้งด่านไปเลยซึ่งเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากซึ่งเทคนิคที่ผมอยากจะบอกก็คือถ้าเราได้ shortcut มาแล้วเราได้กุญแจหรืออะไรมาแล้วนะครับผมก็อาจจะรีใหม่เลยก็ได้มาที่ shortcut เลยนะครับผมก็ทำให้เราลดอายุเราไปได้มากเลยทีเดียวนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่แนะนำเลยนะครับผม ก็อีกเทคนิคนึงเสริมนะครับก็คือเทคนิคเสริมอาจจะคุณอาจจะทำก็ได้นั่นก็คือการฝึกนั่นเอง อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่เทคนิคนิดหน่อยนะครับแต่ว่า ตอนนั้นผมใช้ในการฝึกเนาะก็คือการที่เราเนี่ยไปที่ด่านนั้นๆแล้วก็อันนั้นเลยนะครับไปสู้ด่านนั้นๆ ให้หนำใจ อาจจะไม่หนำใจก็ได้เอาให้เยอะๆนะครับให้เราฝึกประสบการณ์นั่นแหละ การไปอยู่ในด่านที่ยากๆอย่างเช่นตอนนั้นผมใช้ด่าน3นะครับนี่ด่านนี้นะครับผม The Museum ด่าน3ในการฝึกทำให้ไม่ว่าผมจะไปเล่นด่านไหนเนี่ยไม่ใช่สิต้องบอกว่าพอผมเล่น The Museum ประมาณ5รอบด้วยอายุ65หลังจากที่จบ The Club มาหลังจากนั้นผมก็เริ่มต้นใหม่เล่นแต่ด่านแรกแล้วก็บอกเลยว่าผ่านฉลุยครับไปที่ด่านสุดท้ายเนี่ยผมอายุแค่30ผมคุณฟังไม่ผิดครับผมแค่30นี่ยังไม่จบครั้งแรกเลยนะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ5เทคนิคใช่ไหมวะใช่ครับผม5เทคนิคกับแถมอีกหนึ่งนะครับที่อาจจะไม่ใช่เทคนิคเล็กน้อย แต่ก็เพื่อความสนุกของเกมนี้ครับ การที่เราได้ฆ่าศัตรูได้สู้กับศัตรูเยอะๆมันก็เป็นสิ่งที่สนุกนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับเกมครับผมแล้วก็พัฒนาฝีมือของคุณนะครับผมก็เจอกันในคลิปหน้าครับถ้ามันมีนะก็บ๊ายบายครับ